เดี๋ยวนี้เราจะนำไฟตัวเล็กของทาง Nanlite มาจัดแสงถ่าย portrait แบบ low key ภาพที่ได้ออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ ผมเปิดก่อนเลยนะครับดวงที่ 1 ที่เราเปิดก็คือไฟที่มาจากทางด้านหลังไฟดวงที่2เนี่ยจะอยู่ทางด้านข้างนะครับที่ผมจะส่องลงมาให้โดนแถวๆบริเวณนี้นะครับไม่ให้โดนฉากหลัง 1 2สวัสดีครับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำไฟตัวเล็กของทาง Nanlite นะครับ FS 60B ที่เพิ่งออกมาใหม่ราคาเนี่ยถูกมากๆเลยกับอีกตัวหนึ่งก็คือ Nanlite Forza 60B นะครับเป็นไฟแบบ Bicolor ทั้งคู่มาจัดแสงถ่าย Portrait แบบ Low Key กันนะครับในเรื่องของอารมณ์ของตัวแบบนะครับให้ฉากด้านหลังเนี่ยมันมืดไปทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้มีวิธีการจัดแสงยังไงไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเซตฉากกันเลยนะครับ set up ตัวฉากตัวไฟให้ได้ดูกันเลยนะครับอันดับแรกเลยคือเราจะ ใช้ตัวผ้าดำนะครับไปขึงที่ฉากหลังถ้าเกิดใครมีลิมโบสีดำหรือว่าแผ่นกระดาษอะไรก็ได้นะครับสีดำเนี่ยกำแพงสีดำอะไรก็ตามนะครับก็สามารถที่จะใช้เหมือนผมได้เลยนะอันนี้ผมใช้เป็นผ้าดำแบบนี้ไปขึงอยู่ที่ฉากหลังนะครับ นะผมไปขึงไว้ก่อนเลยแทนที่ผ้าสีเทาอันนี้ผมก็ใช้ตัวหนีบแบบนี้นะครับหนีบเข้าไปที่ฉากนะครับ เน้นเป็นสีดำ โอเค ประมาณนี้ผมหนีบเข้าไปเลยอันนี้ผมก็ได้ฉากดำเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟ background light ก่อนที่เราทำคลิปนะครับอันนี้ผมปิด background light ไปเลย อันนี้เราก็ได้ผ้าสีดำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผ้านี้ไปหาซื้อตามร้านผ้าอะไรก็ได้อันนี้ผมไปซื้อมาราคาไม่แพงนะครับไม่ถึง100ตำแหน่งต่อไปที่เราจะใช้กันก็คือเรื่องของไฟนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดแสง ไฟกันเลยแสงไฟตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเน้นมาจากด้านบนของแบบนะครับเราจะใช้เป็นตัวขา C stand นะครับตัวขา C stand เนี่ยแน่นอนเลยว่ามันสามารถที่จะแขวนไฟไว้เหนือหัวได้โดยที่ไม่เข้าเฟรมนะครับ Nanlite Forza 60B นะครับหรือว่าใครจะใช้เป็น Nanlite FS 60B ทั้งคู่ก็ได้แต่นี้ผมใช้เป็น Forza 60 นะครับพอส่องลงมาแล้วเนี่ยมันจะโดนช่วงหัวของผมนี่ประมาณนี้ จะโดนช่วงนี้มี rim light ด้วยจะไม่โดน back หลังนะครับอันนี้เน้นเรื่องของแสงเนี่ยจะไม่ให้ไหลไปโดน background ด้านหลังนะครับอันนี้คือไฟตำแหน่งที่ 1 เรียบร้อยแล้วไฟตำแหน่งที่ 2 ครับใช้เป็น Nanlite FS 60B นะครับ ติดเข้าไปกับขาธรรมดาแต่ว่าอันนี้ผมจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ Fresnel นะครับเป็น FL 11 สำหรับ FM Mount โดยเฉพาะเลยนะครับจะเป็น barn door แบบนี้ แล้วก็ลำแสงเนี่ยสามารถซูมได้ด้วยให้มันขยายกว้างหรือว่าแคบลงนะครับ จะใช้เป็นตัว Nanlite FL11 หรือว่าเป็น Fresnel สำหรับเมาส์ FM นะครับ หรือว่าเมาส์เล็กของทาง Nanlite นั่นเองนะครับ ติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีตัว barn door ตรงนี้คอยบังคับแสงนะครับ เราก็จะช่วยบังคับแสงเนี่ยไม่ให้มันไหลไปโดนตัว background ด้านหลังนะครับ จะตั้งไว้อยู่ทางด้านข้างตรงนี้ ทะแยงลงมาจากทางด้านบน 45 องศาประมาณนี้นะครับ จะไม่ให้โดนมาทางหน้าตรง เพราะว่าถ้าเกิดมาทางหน้าตรงเนี่ยมันอาจจะไปโดน background ด้านหลังได้ ผมจะให้มันมาจากทางด้านข้างตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ใส่ตัว barn door เพื่อควบคุมแสงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับเราได้ไฟทั้ง 2ตำแหน่งแล้ว ตำแหน่งที่ 1 ก็คือมาจากมุม top ส่องมาที่หัวด้านหลังนะครับ ตำแหน่งที่ 2 ก็คือไฟส่องหน้าทำให้เปิดแสงทางด้านหน้า อันนี้อาจจะยังมองภาพไม่เห็น เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวกล้องที่เราจะใช้ถ่ายกันนะครับ อันนี้ก็มีขาตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ ถ้ามีช่างภาพด้วยเนี่ยก็สบายขึ้นหน่อยนะ แต่อันนี้ทำงานคนเดียวนะครับ ก็จะใช้เป็นต่อแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งกล้องวันนี้ที่เราใช้เนี่ยเป็น Canon R6 นะครับ ติดเลนส์ 50 f 1.8 โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้เชื่อมต่อกล้องเข้ากับตัว iPad ก็ตัวไฟเนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน เพราะว่าเราทำงานคนเดียวนะครับ ตัวกล้องเราก็ติดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟกันก่อนเลย ผมเปิดก่อนเลยนะครับ ดวงที่ 1 ที่เราเปิดก็คือไฟที่มาจากทางด้านหลังนะครับ ส่วนไฟดวงที่2เนี่ยจะอยู่ทางด้านข้างนะครับ จะเป็น FS 60B อันนี้ผมก็เปิดเลย แล้วก็เดี๋ยววางตำแหน่งไฟกันนะครับ ประมาณนี้ที่ผมจะส่องลงมาให้โดนแถวแถวบริเวณนี้นะครับ ไม่ให้โดนฉากหลัง ก็ตัวไฟดวงข้างหลังนะครับ Forza 60B ที่ส่องมาจากด้านหลัง ผมจะเปิดความแรงขึ้นไปประมาณนี้ แล้วก็จะยกไฟนะครับ ให้มันพ้นเฟรมนะ อันนี้มันยังไม่พ้นเฟรมนะครับ อันนี้ผมจะขยับเข้ามาให้มันพ้นเฟรม แล้วก็ ขยับให้มันทิ่มลงมานิดหนึ่ง ประมาณนี้ ตอนนี้เฟรมของเราก็ได้แล้วนะครับมาดูตำแหน่งไฟดวงที่1นะครับ ตอนนี้ประมาณ 60% นะครับ ตอนนี้แสงอยู่ตรงนี้มีแล้ว แสงอยู่ตรงนี้มีแล้ว ตรงนี้มีแล้วนะครับ คราวนี้มาดูไฟดวงนี้กันไฟดวงนี้นะครับ ผมจะขยับเข้ามาใกล้นิดนึงประมาณนี้ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันไปโดนฉากหลัง แล้วก็ใช้ตัว barn door เนี่ยแหละบังแสงไว้ เพิ่มความแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับความแรงเพิ่มขึ้นนิดนึง อยากได้ให้มันมีเงา contrast เยอะๆนะครับ ผมก็จะเลือกเฟรมไว้ประมาณนี้เลย แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันดูนะ รูปที่ 1 1 2ก็ควบคุมผ่านตัว iPad สมาร์ทโฟนอะไรของเราได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้แสงที่มันมาเต็มๆก็เฉียงหน้าไปนิดนึงก็ได้ครับ ประมาณนี้แสงแค่นี้แหละก็คือการถ่าย portrait แบบ low key ซึ่งฉากที่ได้ก็เป็นฉากดำนะครับแล้วก็แสงนะครับก็คือจัดไว้2ตำแหน่งนี้ใครจะจัดแสงแบบนี้เพื่อถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ต่างๆที่มีอารมณ์แบบเคร่งขรึมนะครับก็สามารถใช้การจัดแสงแบบนี้ได้เลยนะครับตำแหน่งที่1ก็คือแสงที่อยู่บนหัวนะครับส่องมาจากด้านหลังนิดนึงนะครับอยู่ด้านมุม top ใช้ขา C stand ซึ่งตัวนี้เป็น Nanlite Forza 60B นะครับก็ส่องลงมาให้โดนแถวๆบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับไม่เกี่ยวกับตัว background นะครับพยายามอย่าให้แสงลอดไปถึงตัว background เพื่อให้ฉากของเราเนี่ยเป็นฉากดำสนิทนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตำแหน่งที่2เปิดรายละเอียดของใบหน้าและลำตัวนะครับก็คือเปิดตรงนี้ใช้ตัว FL11 นะครับของ FM Mount ก็คือเมาส์ของ Nanlite Forza Forza 60B Forza 60C หรือว่า FS 60B นั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบ FM Mount สามารถที่จะใส่ FL11 ตัวนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะเนี่ยปรับ barn door เพื่อบังแสงได้นะแล้วกำลังไฟทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ถึง 100% ก็สามารถถ่ายได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือแสงทั้งหมดมาแล้วคราวนี้อยากจะเปลี่ยนปรับโทนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยถ้าเกิดใครทำงานคนเดียวทำคอนเทนต์คนเดียวนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ ลงท้ายด้วย B ก็คือไฟแบบ bicolor สามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงได้คราวนี้ผมจะลองปรับเปลี่ยนดูนะครับให้ส้มๆหน่อยสัก 3,400 เคลวินอันนี้ก็จะส้มขึ้นหน่อยแสงที่ได้นะครับอันนี้จะส้มขึ้นหน่อยแล้วก็อีกดวงหนึ่งนะครับเป็น Forza 60 มาจากทางด้านบน ผมก็จะปรับให้เหมือนกันเลยก็คือ 3,400 เคลวิน นี่แหละครับคือไฟแบบ bicolor ที่ผมเลือกมาจัดฉากถ่าย Portrait แบบ low key หรือว่าถ่ายวิดีโอแบบอารมณ์เคร่งขรึมแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นไฟแบบ bicolor แน่นอนคือสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงได้ทำให้เราปรับเปลี่ยนโทนหรือว่าอารมณ์ของวิดีโอได้นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการปรับเปลี่ยนไปให้ไฟสีขาวเราก็เปลี่ยนได้เลยผ่านตัวสมาร์ทโฟนก็ได้เพราะว่าในสมาร์ทโฟนนะครับมีแอปพลิเคชันของทาง Nanlite อยู่แล้วแล้วก็ไฟพวกนี้มีบลูทูธอยู่แล้วนะครับนี่สามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยเห็นไหมและนี่แหละครับก็คือการจัดแสงถ่าย portrait แบบ low key นั่นเองนะครับและนี่แหละครับก็คือเทคนิคในการใช้ไฟตัวเล็กของทาง Nanlite นะครับมาจัดแสงถ่าย portrait แบบ low key ได้ทั้งแสงภาพนิ่งก็ได้หรือว่าจะนำไปถ่ายวิดีโอในเรื่องของอารมณ์การเล่าเรื่องก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการจัดแสงแบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วสวัสดีครับ